แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะชาวนาเช็คด่วนนะคะ ประกันรายได้ข้าวงวด 5 ออกแล้ววันนี้ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เคาะประกันข้าวงวดที่ 5 ข้าว 5 ชนิด ได้รับเงินต่อเนื่องหลังราคายังต่ำกว่าราคาประกัน ข้าวเปลือกเหนียวได้รับชดเชยสูงสุด รอฟังข่าวดีวันไหนเข้าครม.เตรียมรับเงิน ธ.ก.ส.พร้อมโอนงวด 3 ถึงงวดที่ 5 ตรวจสอบสถานการณ์การโอนเงินผ่านเว็บไซต์ได้ที่นี่นะคะ คืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวยังมีอย่างต่อเนื่อง อัปเดตล่าสุดวันนี้ 12 พฤศจิกายน คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้เป็นประธานการประชุมพิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยมีนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในในฐานะประธานในที่ประชุม มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ 12 พฤศจิกายนนะคะ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว มาดูราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 งวดที่ 5 นะคะ ซึ่งระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 5 ถึง 11 พฤศจิกายน 64 นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิส่วนต่างชดเชย 4,171.02 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ส่วนต่างชดเชย 3,755.38 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ส่วนต่างชดเชย 1,229.92 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า ส่วนต่างชดเชย 2,253.46 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียว ส่วนต่างชดเชยอยู่ที่ 4,328.50 บาทต่อตันนะคะ ทั้งนี้ประกันรายได้เกษตรกรเงินประกันราคาข้าวที่รัฐบาลชดเชยให้แก่เกษตรกรหรือชาวนาในโครงการประกันรายได้ข้าว 5 ชนิดประกอบด้วย ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกเขตตันละ 14,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการของรัฐ ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถตรวจสอบผลการรับการสนับสนุนตามโครงการรัฐแบบง่ายๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ โดยไม่ต้องไปธนาคารนะคะ วันนี้ชาวนาสามารถเช็คประกันรายได้ข้าวปี 3 งวด 5 ออกแล้วนะคะ 12 พฤศจิกายน 2564